น่ากลัวมาก
มันของที่ไหนคะพะวง แล้วตัวอยู่ไหนเนี่ย ห้องแรกเข้ามาห้องแรกซ้ายมือรู้จักซ้ายปะ
ยิงวัยรุ่นซอย ยี่สิบห้านะครับตายไปคนหนึ่ง นะเราก็ได้ออกหมายจับแล้วติดตามจับกุมมาเดี๋ยวจะให้รองเจริญ นะครับ พูดในเรื่องรายละเอียดเชิญครับ
จากที่ว่ากลุ่มวัยรุ่นในซอยสิบก็ดีซอยสิบสองก็ดีกับซอยยี่สิบห้าเนี่ยจะขัดแย้งกันนะครับลึกๆก็มีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวข้องอยู่นะครับก็ขัดแย้งกันเป็นเวลานานแล้วแล้วก็ในถึงจุดที่ วันที่วันสงกรานต์ในซอยยี่สิบห้าก็ออกมา กินเลี้ยงกันเล่นสงกรานต์กันกลุ่มนี้ก็รวมตัวกันเหมือนกันก็เกิดเขม่นกันในวันนั้นก็จึงได้รวมรวมตัวกันเอาอาวุธปืนออกมาเข้าไปยิงซึ่งเป็นการกระทำที่อุกอาจนะครับเพราะว่าอยู่กันกลางถนนแล้วก็ท่ามกลางประชาชนที่เล่นสงกรานต์กันมากมายนะครับทำให้มีคนตายแล้วก็บาดเจ็บหลังจากนั้นเราก็ สืบสวนตรวจสอบหาพยานหลักฐานจนกระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าคนสิบห้าคนด้วยกันนะครับจับกุมไปแล้วหกคนยังเหลืออีกเก้าวันนี้จับสองก็ยังเหลืออีกเจ็ดคนนะครับเสิร์ชกับนายชานรงค์ลี้ประเสริฐสองคนในวันนี้ซึ่งนายวศินเนี่ยคนนี้ใช้อาวุธปืนทอมสันเป็นอาวุธปืนกลยิงแล้วก็นาย ชานรงค์ใช้อาวุธปืนจุดสามแปดครับแล้วก็เราก็ได้พาไปตรวจค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุปรากฏว่าได้ยักย้ายถ่ายเทไปแล้วก็จะตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับติดตามขยายผลอีกทีหนึ่งนะครับรายละเอียดถามก็ได้
กลุ่มนี้
ครับผม
คอมเมนต์กันด้วยปัญหาอะไรอะคะ
อ๋อ ก็ปัญหาธรรมดาครับแบบ ไม่คอมเมนต์กันอยู่แล้วไม่ได้ปัญหาเกี่ยวเรื่องยาเสพติด ก็หลายเรื่องครับหลายๆเรื่องรวมๆกันครับ
แล้วอาวุธสงคราม
ก็ไปหา ซื้อมาครับจากเพื่อนตั้งนานแล้วครับสมัยก่อนครับ
จริงเนี่ยเรายิงเปิดทางหรือว่าเราตั้งใจที่จะยิงกลุ่มวัยรุ่นฝ่ายตรงข้าม
อันนั้นก็ผมยิงเปิดทางครับไม่ได้ยิงติดยิงใส่วัยรุ่นฝั่งตรงข้ามครับ
รับสารภาพให้ความร่วมมือในการสอบสวนนะครับ
อันนี้หมายจับศาลอาญารัชดา
ศาลอาญาครับ
อันนี้เราจะมีแผนขยายผลเรื่องอาวุธสงคราม
ที่ใครพอจะทราบแล้วครับ ครับเดี๋ยวติดตามอีกที
ก็ไล่จับไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดสิบห้าหมายด้วยกัน
เยี่ยมสุดแล้ว
ปืนกระบอกที่เราใช้ แบบลักษณะนี้
ครับผม
เป็นปืนลักษณะนี้แต่ไม่ใช่กระบอกนี้ นะครับ
เอาไปฝากไว้เพื่อนอีกคนนึงได้บอกข้อมูลไว้ครับคุณตำรวจครับ
พี่ครับ ขอให้น้องชี้รอบนะครับ
อ่ะชี้ก็ ใช้กระสุนสิบเอ็ดกระสุนทน
รู้จักครับ แต่ไม่รู้ว่าได้ไปด้วยหรือเปล่าเพราะมันเยอะครับ
โอเค
จับได้
<laughs>